ว้ายได้กุ้งได้กุ้งพี่น้อง
ตายแล้ววันนี้
ไหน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 
ก้อยกุ้ง
นี่ยังไงกุ้ง
สบายดี
โอ้ ตอนนี้ อยู่ห้วยกระเพาะเด้อพี่น้อง นี่ สิมาอาบน้ำร้อนร้อน ร้อนค่ะร้อน โอ้เขาจะสอน เดี๋ยวไปเบิ่งเขาสอนก่อน เรามาหากุ้งหาปลา ได้บ่ เอา ได้น้อยหนึงเราอะ เราเว้าบ่ได้เนาะนี่ค่ะเรา เฮ้ยเบิ่งแน่ เรามาสอน ไป โอ้ นี่พี่น้อง เขาเอิ้นว่าปลาจารีนนี่ค่ะ ปลาจารีนปลาตีดีนแถวนี้เขาจึงหาแบบนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ เราสอนนี่ของนี่ของสอนเรา เด้ นี่เนาะ กระปูแน่เราอะ <laughs> เด้ <laughs> ได้หลายเนาะ <laughs> ได้บ่ เออเด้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  สอนโลดได้โลดพี่น้อง นี่ โอ้คักเว้ย <laughs> ได้ตัวหนึ่งมื้อนี้สิมาลองสอนตอนนี้ว่าสิพากันมาอาบน้ำมื้อนึงว่าสิพากันไปอาบน้ำเห็นเราสอนมาลองมาลองสอนกับเราเบิ่งว่ามันสิเป็นจังได๋บ่เคยสอน เออ มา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 ลองสอนนำกันมาในสุดแดง <laughs> มาในสุดแดงมื้อนี้ เป็นจังไดบอกแน่ เราว่าสอนเราว่าสอนตามโงนหินเพราะว่าปลามันสิอยู่ในหิน เห็นสิบ่ โอ้ เขาสอนลงแล้วเขาก็กวดกวดเบิ่ง โอ้ดีดี อยู่ในนี่มัน สอนออกก่อนนี่ แม่เจ้าฉันไม่เคยซ่อนนะเนี่ย ไม่ได้เจ้าค่ะ
นี่นี่ก่อนนี่
เก็บผักกูดก่อน เก็บผักกูด
กูบ่พอคิดแล้ว
เอาเราไหนอยู่ได้ นี่ ผักกูดอ่ะ โอ้ยปลาจลิมมันเป็นปลาติดหิน
มัน ออกแล้วก็บ่จัก
ไก่พูดแม่เนาะ
ตัวถึงก็บ่
อ้าได้แล้วจังแม่งเอียง
ใส่
นี่ไง ไม่รู้แมงอะไรแมงตับเต่า
ตัวหนึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยว มีคู่ซ้อนอยู่ได้นี่ นี่เนอะ สิบอ
ค่อยๆแน่อันนั้นแล้ว
สิบอ เฮ้ยสิบอ พูดแบบตื่นเต้นมาก โอ้คือหินออก
แล้วมันก็ลอยเขา พ่อพ่อเอาขึ้นมา
เข้ามาลูกเข้ามา ว้ายได้กุ้งได้กุ้งพี่น้อง
ตายแล้ววันนี้
ไหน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 
<laughs> ก้อยกุ้ง
นี่ยังไงกุ้ง
ยับเข้ามาใกล้ๆหน่อย
โอ๊ยไปแล้ว
เอาก้อย ตายแล้ว
แต่ว่ามากวนเราอีกยังไง ไม่ใช่เลย โอ้ยคือขนาดตอนนี้ คือแห้งคือแห้ง ใส่แม่ทานเอ่ยทานเอ่ย ได้ โอ้ ไม่ได้เจ้าค่ะ สินคุย สินคุย เอาไป
นุ่งสิน
โอ้ เดี๋ยวสิรองสิรอง มาเริ่มมาอาบน้ำท่านผู้ชม
<laughs> ถือกล่องน้ำแม่ม
ถือกล่องมาแล้วมันถือกล่องไป ท่านผู้ชม อาบน้ำเด้อ ปลาทอทอโอ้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 
เรามีชีวิตลงเลยเหรอ
นี่ไงมากับหลานสาว โอ้ my god เลิกมาก เลิกมากท่านผู้ชม ไปทางไหนนี่ไกลทำไมมันเริกเริก ยานยาน โอ้โห โอ้โห ตั้ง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  ตั้งตั้งตั้ง ทำไมมันเลิกเลิกไกล นี่ไงนี่ไง ท่านผู้ชมตอนนี้เราได้ของเล่นใหม่แล้ว เอาไหมเอาไหม นี่คือของเล่นใหม่เข้า
สาผมหน่อย
ตัวนี้เราไทยตัวนี้นะ เอามันคือว่าไปทางไหน
ก่อนหินบ่บังบ่ฮะ
ไม่
อะไร
โอ้ ลา ลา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  โอ้ยคุณออกไปนิดหน่อย จับไว้ โอ้ น้ำเข้าตา
สระผม ใครมา ใครมาก็ไม่รู้
หนึ่งสอง สากเอฟเฟกต์สากมาโอ้โห
ฉันไม่ไหวแล้วฉันแสบตา
โอเคโอเคท่านผู้ชม อากาศร้อนๆแบบนี้มาอาบน้ำน้ำกันเด้อ ปีใหม่บ่ต้องไปลินไส้มาอาบน้ำห้วยมาลินอยู่ห้วยบ้านเฮากับม่วนคือกัน อากาศเย็นสบายเย็นสบาย นี่นะ โอ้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 
<sighs> ซบยังบ่ออก <laughs> เออซบกัน
มาแล้วก็เห็นเขาสอนป้าเนาะเขาหาปลาหาปูอยู่แถวห้วยแล้วเก็บผักเก็บ หญ้าเก็บผัก หาหน่อไม้หาปูหาปลามาสอนน้ำเขา <laughs> ความจริงไว้สอนบ่เป็นดอกบ่เคยสอนจักเทื่อแล้วก็ไปขอลองสอนน้ำเขาเนาะบ่ได้พูโต <laughs> บ่ได้พูโต มีแต่เขาหัวก่อนซื่อๆอ่าก็ว่าเราบ่แม่นคนบ้านเดียวกันเนาะเราเป็นคนอีกบ้านหนึ่งเราหั่นเราเว้าบ่ได้แล้วก็หูเราก็บ่ได้ยินเนาะ แต่ว่าเราเป็นคนมักหากินไว้เห็นเราหากินตั้งแต่ไว้ยังน้อยๆพู้น จนเฒ่าคุมื้อนี้เราก็ยังหากินแบบนี้คือเก่าเนาะเราเป็นคนดูมัน แต่กี้เราก็ไปเสียหญ้าให้ ไว้คือกัน <laughs>
สบายถามเขาเบิ่งไฟงาม
เออมีคนคอมเมนต์ว่าสนใจคนซื้อไก่เด้อว่าสินะ เอฟ ซี คนใดคอมเมนต์มาถามว่าสนใจคนซื้อไก่เด้อนี่นี่นี่ ใครถามว่ามีแฟนหรอบ่หันตอบแน่มีหรอบ่ ตอบ เอฟ ซี นะตี้ เอฟ ซี ถามว่ามีแฟนหรอบ่ผู้ซื้อไก่ อ้าว หลานสาวฉัน มีแล้วเหรอ พวกเจ้าโอ๊ตแล้วพวกเจ้าเสียใจด้วยนะจ๊ะหลานสาวเขามีแฟนแล้ว เออตำก้อนหิน เมื่อย สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้แม่นเบิดเท่านี้เด้อท่านผู้ชม ถ้าว่าผู้ใดมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ ที่สำคัญคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติด